ว่าแบบ ถนอมเสียงนะอะไรเงี้ยเออ เพราะว่า พอเราแก่ไปมีอายุไปเนี่ยมันอาจจะไม่ไหว ไอในตัวดีเลย <coughs> ไอจนแบบคันจนแบบทำให้เสียงเปลี่ยน อยากจับมือพี่แอน ชอบพี่ร้องเพลง เสียงเพราะมาก เราเป็นคนขายเสียง ส่วนอื่นก็เป็นองค์ประกอบ อาจจะไม่ได้ perfect อ่า เหมือนใครเนาะแต่ว่าเราก็เราก็เป็นเรา เป็นเราเป็น เป็นแอนที่เป็นอย่างนี้นะขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบแล้วก็ สนับสนุนกันมาตลอดชอบในสิ่งที่เราเป็น รับได้ในสิ่งที่เราเป็น เนี่ยคือ คือเรื่องที่ดีแต่ตอนนี้แบบ โบท็อกต้องเข้าแล้วไหม ยิ้มบ่อยก็ต้องขยันฉีดหน่อย เอฟ ซี จากลพบุรี ไมค์แล้วก็เครื่องเสียงหน้าเวทีก็มีส่วนตอนนี้พี่แอนยังไม่มีเอียร์คือเป็นคนที่ ไม่ถนัดใช้ ชินแหละแต่ว่าหลังๆมานั้นเริ่มน่าจะต้องใช้แหละเพราะว่า เขาบอกว่าการที่เราทำงานทุกวัน มันมีผลต่อ สมาธิ ต่อสมองเราแล้ว ก็มันก็มีผลต่อน้ำในหูเราด้วยอะไรเงี้ย มันบางทีมันก็ฟังเสียงดนตรีไม่เข้าใจ เออ มันจะทำให้เราร้อง ก็เพิ่งเข้าใจเออพออายุเยอะขึ้นก็เป็นนู่นเป็นนี่ ใช้เอียร์ก็ save ตัวเอง ที่สำคัญใช้ธรรมดาไม่ค่อยได้จะได้เท่าไหร่เพราะว่ารูรูหูไม่ค่อยปกติ รูหูเล็ก ต้องไปสั่งทำ แต่ก็ต้องมีเวลาแล้วเวลาเมื่อไหร่ ยังไม่มีเวลาเลย อยากไปเจอพี่แอนมากๆมาเจอกันนะคะมีโอกาสมาเจอกันหน้าเวทีสนุกมาก หน้าเวทีกับ เขาเรียกว่าอะไรกับ ในคลิปก็จะต่างกัน ยกของได้เลยค่ะ โอ้ เอามาไว้ในซอก ไม่หนูคิดว่าวัน วันเมื่อเมื่อคืนอ่ะจะไปกาชาดหนูก็เลยเอาถุงเสื้อผ้าขึ้นมา
อ๋อเอาเผื่อไว้ใช่ไหม วันนี้จะไปไหม
สรุปว่าคือวันนี้ใช่ไหมวันนี้เจอกันที่กาชาดนะคะซุ้มกาชาดประมาณเท่าไหร่สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง